สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ
พอเลยมันก็สนอยู่แล้ว
ปูให้หยังปู ทำอะไรคะ
เห็นเรื่องเครื่องรถเหรอ
ดูเบิ่งเครื่องนี่แหละหวยจะออกนี่แหละ
แล้วว่าเครื่อง
โอ้
มันตอ
แล้วว่า
นะคะ
งวดเด้
แล้วว่าหวยสิออกอยู่เครื่องรถ
หัวสิออก
หวยจะออกในรถนะ
ค่ะ
นั่นนั่นพี่น้องฟังเบิ้ง
ปู่บอกว่าหวยมันจะออกอยู่ที่เครื่องรถ
เออพอมันต่อเลขไข่เด้อเลขไข่เบิดแล้วรถได้เดินเลยรถมาเว้ย
โอ้
มันก็ต่อเลขรถนี่นะ มื้อนั้นได้รถมาเสี่ยงเบิ่ง
เลขตัวใดปู
ฝันว่าเทวดาแล้ววานพระอินทร์วาน
บอกคุณตา
ฮะ
หนึ่งสี่เก้าอยู่บ่
อ่าวานเพชรวานพลอยลงมาแต่ทางอากาศมามือได้
ฮะ
แล้วฝัน
รถ
อ่าน
แม่นบอก
เออเคยนอนอยู่ห้องพัก
ปู่พอง หนึ่งสี่เก้าบ่
วานลงมาคอยเก็บ เก็บเอาผู้อื่นผู้อื่นเก็บบ่ได้บ่เห็นเพิ่นว่าบ่มีผู้อื่น
จ้าจ้า
อ่าน
คอยเก็บได้ใส่ถุงส่งเต็มถุงส่ง
อืม
มาเก็บใส่ถุงนี่อีก หากบ่หลายเม็ดเก็บใส่ถุงนี่เต็มจนล้น บัดหัวเมืองมามันไม่จะได้ว่าจกลงไปในถุงมันมีแต่กุญแจรถอันนี้นะใส่ถุงไว้
โอ้ค่ะ
อ้าวมันเกี่ยวกับสามล้อเด้อว่าออกอยู่นี่แหละวะกาว่าออกอยู่นี่
อืมนะคะ
ฟังท่าน
แน่นอนเลยนำเลยผู้ใดก็นำ
ตัวใดเนาะบาทที่นี่
ผู้ไทยขายเลยมีรถขายรถเลย
เลขเครื่องบ่
ไอ้นี่ก็แนว
<laughs> ได้ยินบ่คะพี่น้องเอ้ย
งวด งวดเสียงใครเด้เพิ่นว่าขายมีรถขายรถเลยเพิ่นว่า
มีเฮือนขายเฮือนมีรถขายรถค่ะวะ
บ่ใช่มันออกแล้วแม่นี่หลีโอ้ยว่างงเทเลย
ปู่ได้เครื่องอันนี้นะคะเอาไว้ครอบ
ผู้ที่ขายหน้ามาลง
เลย
ลุงเอาให้นะคะ
ผู้แล้วแต่เมื่อวานสิออกหนึ่งเจ็ดมาหัน
ฮัลโหลฟังอยู่
โอ้ย กำลังขายหน้าบ่มีผู้ซื้อหน้าให้
เพิ่นไม่อยู่
แล้วบ่ได้ซื้อเลขซ้ำ
ไม่อยู่
ผู้คนนำเบิดโตหมอหนุ่มบ่ได้สามสิบใบเบิดปะเท่า
แล้วบอกขายอีกแล้วนี่นี่เลขข้อรถนี่เลขคนเครื่องรถนี่
อืม เเครื่องรถนี่น่ะนี่แหละนำเลย
เลขเครื่องเลขหยังเลขเครื่อง
เครื่องรถ
อันนี้มันก็เขาเขียนไว้หยังไอ้สองสี่ได้จะเผยได้นั่นก็ได้
หนึ่งสี่เก้า อืม
สองสี่
อยู่อันอยู่อันคุณพลีนั่นหกโตคุณ
อืม
ฮะ
อยู่อะไรคุณพลีน่ะหกโตคุณ
อะไร
เลขอะเออนั่นอยู่ข้างหน้านั่น อยู่อันหลังกระจกหลังแว่น
จ้าจ้าจ้า
นี่อยู่แค่เบิกเกิน
อยู่หลังแว่น อืม
อืม
หกโตคุณเด้นั่น
ตัวนี้บ่
จ้า
เห็นบ่ เจ้าทาย
ครับ
โอ้แต่
เอาไหม
ใช่ล่ะ
ปูเอิ้นปูพอง
โอ้นี่บอก
มีคนอยากคุยด้วย
รางวัลที่หนึ่งบ่นี่
อ้าว
แม่แล้วไปหาเอาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อรางวัล
หกตัว
จ้า
ที่หนึ่งว่าซั่น
ฮัลโหลมันยังงอ
เฮ้ยถือขึ้นมาละเฮ่ลั่นเด้อพี่น้อง
ไผ ฮะ
ปู่คุยโทรศัพท์ออนไลน์
นี่ไงอันนี้ก็หก
คือบริษัท
หวัดดีหวัดดีสวัสดีครับ
ไปหานะคะเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
สี่ช่อง
จำบ่ได้ดอก
สองสี่
เสียงใส
ตรงข้อรถนี่แม่เลขอหย่าง
มะพร้าวน้ำหอมนั่นเอง
พี่น้อง
มะพร้าวน้ำหอมแต่ดนดนพวก
จำบ่ได้ดอกหลนหลนตึกที่แล้วนี่แม่นบ่นี่
ดูนะคะว่ารถวิ่งกี่กิโลแล้ว
ปี ปีนี้แหละ
นี่นะคะ ฮะ
วิ่งกี่กิโลแล้ว
เนี่ยค่ะห้าพัน
เจ้าคนกำลังรุ่นเลขรถ
หนึ่งสี่เก้าเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
สามล้อ
ห้าพัน
ก็เจ้าคนกำลังเลขรุ่นเลขรถสามล้อวะ
ยี่สิบสี่กิโลเมตร
นี่ไหมคะ
บ่
ห้าพันยี่สิบสี่กิโลเหรอ
สีใด โอ
ใช่ไหม้
หนึ่งสี่เก้า
อีกเลขบนหรืออันล่างพี่
แล้วอันนี้หนึ่งสองสาม
ยี่สิบสี่กิโลคงใช่อยู่หรอกมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
มันมีห้าด้วย
ไปโคกไปนา
หนึ่งสองสาม
แต่อันนี้ใช่หรือเปล่าอันนี้ อันนี้เลขอะไรพี่
เพื่อได้ยินนอนกันนั่นเลย
หนึ่งสี่เก้า
อันเนี้ยมันมีห้าร้อยแปดสิบเอ็ดกับห้าพันยี่สิบสี่
ค่ะ ลองเบิงค่ะลองเบิง
นะ
ก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือเลขกิโลไมล์กิโล
เดี๋ยวจะเปิดลำโพงให้คุณ คุณตา
นะคะเนี่ย
มันมีห้าร้อยแปดสิบเอ็ดกับห้าพันยี่สิบสี่
อ่าปู่ผ่องก็ฝันเนาะฝันว่ามีมีอะไรร่วงลงมาจากฟ้านะคะร่วงลงมาจากฟ้าแล้วปู่ก็เก็บใส่กระเป๋า
เอาเลยบัดนี้บอกยัง
เก็บเก็บใส่กระเป๋าข้างหนึ่งนี่เต็มเลยนะคะ
เออได้ยินแล้ว เปิดลำโพงแล้ว
อีกข้างหนึ่งน่ะ ไม่เต็มเท่าไหร่แต่พอพอควักออกมาดูก็เห็นเป็นกุญแจรถนะเป็นกุญแจรถ
ครับ เออ
น่าจะเป็นกุญแจรถคันนี้นะคะ เต็มกระเป๋าเลยนะคะ
หมายเลขเครื่องนะครับหมายเลขเครื่องดูกันเอาเอง
ฮะ ว่าว่าเลย
ให้ลุงพลบวชให้ลุงพลสักเจ็ดวัน มีเวลาว่าง ก่อนเข้าพรรษา
จักแล้ว
ก่อนเข้าพรรษานะปู่นะ ให้ลุงพลบวชสักเจ็ดวันบวชบวชเหลืองนะบวชพระเหลืองอะบวชบวชเข้าโบสถ์อะ
อืม
มันจะช่วยอะไรได้เยอะแยะนั่นแหละคุยกับป้าคำใสและป้าคำใสเขาก็รู้ เออมันถึงเวลาบวชแล้วก็บวช
เห็นบ่หกตัว
จะได้ปัดเป่าสิ่งเลวร้ายอะไรที่ไม่ดีมันจะได้หาย
เอามาเบิ่งทางนี้บัดนี้
ไปสนใจเลข
ไป
กิโลครับตัวเลขกิโล
เครื่องนะคะ เลขเครื่อง
เออมันก็ดีนะไป
เลขกิโล
เลขเครื่องตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มันจะสิบวชหรือบ่บวชแล้วบ่จักนำอัน
เครื่องตัวใด
อยากได้จุดซื้ออยู่สองสี่สองห้า
นี้ก็ได้ มีใจเบิด
ให้ปู่คุยโทรศัพท์
แต่
ก็นี่ผมก็อยากคุยกับเขาอยู่ ผมอยากคุยกับเขาคุยผมคุยกับป้าแล้วแหละป้าเขาก็รู้หมด
นะคะ เลขท้ายนะ
อ่า
ป้าเขารู้หมดว่าอะไรคืออะไรนะป้าคำใส
คะ
เออเออเออ
อยากคุยกับตะพลเดี๋ยวตะพลมาเดี๋ยวให้ให้โทรหาผมก็ได้
เลขท้ายนะคะ พี่น้อง
เออ
ยังบอกป้าคำใจว่าเอาไป
ชัดปะคะ
ว่ากับป้าคำใสเลย
ครับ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 
นะคะ
เดี๋ยวผมจะ
ฝันว่าจังไดก่อนนะปู ฝันว่า
ฝันว่า พระอินทร์
พระอินทร์
ฝันว่าจะไดปู
วานเพชรพลอยลงมา
หวานเพชรหวานพลอยลงมาได้อพี่น้องเอ้
เออ
วันเพชรวันพลอยลงมาอีก
ยจากเมืองฟ้าพุ่นดิ
เออจากเมืองฟ้าพุ่นแหละ
อืม
วันวันตรงบริเวณหลังคาบ้านเหรอครับปู
ปรากฏว่าบริเวณนี่ล่ะเบิ่งว่า
โอ้
หวานลงมาทั่วเลยเด้แถวนี้
ทั่วบริเวณเลยทั่วบริเวณลานเลยบอก
อ่าเลยเก็บเอา
อืมปูปูเลยเก็บเอาติ
ใส่ถุง ใส่ถุง แล้วก็เลย นอนตื่นขึ้นโธ่คือฝันดีแท้ว่ะ
โอ้สิได้เลขดี
เก็บเต็มถุงเลย
ค่ะ
มันมาโจกเบิ่งถุงส่งมันมีกุญแจรถคันนี่ล่ะแต่ว่าบ่มีเลขเลยนะกุญแจ
อ๋อ
อ่า
ค่ะในในดอกกุญแจบ่มีเลขได้ค่ะพี่น้อง
อืมบ่มี
ก็เลยมาหาเลขตามในรถ
ต้องเบิ่งมันสิอยู่ในรถนี่ นำเลยหลายแท้ๆเบิดเป็นถังอยู่ดอกคืออะไรเงี้ยเบิดอยู่ถังหนึ่ง ถังปิดพุ่นเด้อ
ปูบอกว่า
ค่ะ
พอล้วงกระเป๋ามาดู ไอ้เพชรพลอยที่เก็บได้กลายเป็นกุญแจบ่
ก็ตื่นขึ้นมา อืมตื่นขึ้นมาน่ะ
อืม
ตอนตอนตอนฝันน่ะฝันว่าเพชรพลอยตกลงมาพระอินทร์เอาเพชรพลอยหวานลงมาแล้วปู่ก็เก็บเก็บใส่กระเป๋า
ตอนฝัน นี่ อืม
เต็มกระเป๋าเลย แล้วพอนอนตื่นน่ะ มามาควักมาดูในกระเป๋า แล้วมีกุญแจรถคันนี้
มีคือ มีกุญแจคันนี้
อันนี้
อืม
ต้องเกี่ยวกันอยู่กันนี่ออกอยู่นี่แหละนี่ผม
หาดูตัวเลขไม่เจอ ก็เลยมาค้นหาใน
อืม
ค่ะ ในในใน
ตัวเลขมันอยู่ที่
ตัวรถ
ดอกกุญแจไม่มีไม่มีตัวเลข
กุญแจไม่มีตัวเลข
อ้าว
โปรดใช้
งานนี้ก็
วิจารณญาณในการชมนะคะ
ให้ เอฟ ซี ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไม่ได้เป็นการสนับสนุน แต่อย่างใดนะคะ
พิจารณาเลยโอ้ไป
ขายหน้าอยู่เด้
แต่
อยู่ในนี่แล้ว
อปูกำลังประกาศขายหน้าอยู่
แต่เป็นการ นำเสนออีกเรื่องอีกอีกอีกแง่หนึ่งนะคะ
มีนาขายหน้ามีรถขาย
เราไม่ได้สนับสนุนให้มอมเมานะคะ
อืมบ่มีอีหลีเลยล่ะลูกกุญแจก็มีแน่นี่ล่ะไปใส่ถุง
แต่เราก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะก็แล้วแต่
นี่ปูกันเลยนะ
มันบ่ได้มีเลยล่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ
เออไม่มีกุญแจ
มีก็เลขศูนย์นั่นแหละเขาว่าเนาะมุมกลมเนาะ
ในการรับชมนะคะคลิปนี้นะคะ
ไม่ปกติมันจะมีหมายเลขตรงนี้ถ้าถ้าเป็น
เออ
รถกุญแจรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เอออันนี้บ่มี
เราผมก็ยังมีเลย
บ่มีเลย
ก็เบิ่งเครื่องตัวบัดนี้บัดนี้
เดี๋ยวก็เบิ่งน้ำเครื่องนั่นแหล้ว
เห็นแล้ว เบิ่งเหล็กเครื่องแล้ว เห็นแล้วด้วยค่ะ
ตัวนี้
ลบหมดแล้ว
นี่ตัวนี้ยังมีเนาะรถคันน่ะ
ลบอันนี้ลบ
อืม แต่ละ
ยังมี
นี่
แต่เออแต่แต่
เออเออ
อันนี้บ่มี
แต่รถคันมอไซค์รถอะไรมันจะมีตัวเลขเนาะ
อันนี้มอเตอร์ไซค์ไม่มี
คันนั้นแหละว่าคัน
แต่แต่คันนี้จะไม่มีนะคะ
คันเพิ่นเอาให้นั่นแหละอันนั้นก็เลยคัน
มี
นั่นก็เลย
นี่นะคะ เห็นไหมคะ
โอ้อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากไชน่า <laughs> ก็เลย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ก็เลยไม่มี เอ่อ number
ก็เป็นความฝันของปู่ผ่องเนาะยังไงก็พิจารณา
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้อ่าช่องตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ